Take me away. I wanna run to you every night.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้มามีจะเอาข้าวไปขายเลยค่ะทุกคนค่ะจะได้รู้กันเลยแล้วว่าราคาหน้าโรงสีเนี่ยเท่าไหร่กันจากราคากลางที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันเนี่ยนะคะที่จังหวัดนครพนมนะวันนี้มามีจะไปขายที่จังหวัดนครพนมมาดูยุ้งค่ะ นี่ค่ะ จะมีอยู่สองยุ้งเนาะค่ะทุกคนเออ นะคะก็จะมีอยู่สองที่มีอันเราอยู่สองโมงเดี๋ยวอันอันนี้นะอยู่กุสุมานนะคะอยู่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครแต่เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งอยู่นครพนมจะค่อนข้างเยอะกว่านี้เพราะว่าจะเอาตรงนู้นไปขายแล้วก็จะไปขายที่นู่นเลยนะเห็นสามีว่าจะไปขายที่นู่นเลยนะคะทุกคนก็จะได้รู้กันว่าราคาหน้าโรงสีเนี่ยเป็นยังไงเอออื่นนะก่อนอื่นนะมามีขอฝากช่องน้อยๆของมามีด้วยนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะหมามีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหมามีนะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะเป็นข้าววันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิทั้งหมดเลยนะคะที่เอาไปขายนะหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะเป็นข้าวเจ้า อืมเพราะว่าราคากลางเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ที่เมื่อวานราคากลางวันที่สองมิถุนายนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี่ยทุกคนราวๆนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าจะต่างจากราคากลางเท่าไหร่จะต่ำกว่าราคากลางไหมเราจะได้รู้กันไปเลยเนาะทุกคนไป สวัสดีค่ะทุกคนได้มาแล้วได้มาแล้วจ้านะคะแฟนมามีกลับมาแล้วนะเพิ่นไปขายนะคะนะประมาณพุ่นละห้าสิบหกสิบกระสอบได้แม่นบ่อายเนาะมาค่ะทุกคนมาดูข้าวกันค่ะราคาณวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอ่าราคาเวลาตอนเที่ยงเลยนะทุกคนที่หมามีเอาไปขายนะคะอ่านี่คือน้ำหนักก่อนชั่งนะคะแล้วก็น้ำหนักสุทธินะคะแล้วน้ำหนักข้าวของทั้ง ห้าสิบหกสิบ กระสอบเนี่ยนะคะอยู่ที่หนึ่งตันนะคะก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเนาะโอ้น้ำหนักหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนเนาะอ่าราคา ราคาก็หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะทุกคนค่ะเมื่อคิดเป็นตันเนาะแถวบ้านมามีจะเรียกเป็นหมื่นค่ะหมื่นละร้อยแปดสิบอ่าเมื่อคิดเป็นตันนะคะทุกคนราคาข้าวหอมมะลินะคะคิดเป็นตันก็เป็นตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคนราคาสวยๆเลยนะมามีได้ตันหนึ่งพอดีตันหนึ่งและอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนะคะได้เงินทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบเก้า บาทค่ะทุกคนนะ เงินเนี้ยจะอยู่ได้ไม่รู้กี่วัน <laughs> เอาไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยเขาก่อน <laughs> อ่ะค่ะทุกคนค่ะเห็นเป็นยังไงกันบ้างราคาจริงนะคะหน้าโรงสีก็สวยๆนะราคาดีๆเลยเนาะทุกคนนะแล้วก็วันนี้มามีก็ได้อัปเดตราคาข้าวเปลือกให้ทราบกันนะ <laughs> เสียดายไม่ได้ขายตอนนู้นนะที่ขึ้นเป็นตันละหมื่นหก พลาดมากเลยมาขายตอนมิถุนายนไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรก็ถือว่าราคาดีอยู่นะคะอ่าดีกว่าตอนที่ขาย ช่วงเกี่ยวใหม่ๆที่กิโลละหกบาทอันนี้กิโลละสิบห้าบาทก็สวยๆอยู่นะคะทุกคนอ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาทุกคนนะคะสู้ๆไปน้ำกันค่ะมามี่ก็เป็นชาวนาคนนึงนะคะเออแล้วก็ เนาะ อันนี้จากใจของมามี่อีหลีเลยค่ะทุกคนมามี่ฝากเอ้ยมามี่ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มีให้มามี่ด้วยดีเสมอมานะคะ อ่านแล้วก็ชื่นใจอ่านแล้วก็มีแห้งนะคะแต่กับบางคอมเมนต์เนาะมามี่ก็รู้สึกท้อใจแบบเมื่อวานนี้เข้าไป เขียนมาสั้นๆเลยว่าเกลียด เอ้าคือเป็นจังซี่เนาะ กะเออมามี่กะ รู้สึกเสียใจนะเสียใจบางคนก็มาให้ว่าคิดบ่เป็นว่าซั่น แล้วเขาขึ้นก็ให้รัฐบาล เขาลงราคาเขาลงก็ให้รัฐบาลเอ้าพวกคิดบ่เป็นพุ่นน่ะเอ้า อัน มามี่บ่ได้มีท่อนใดว่าไปให้ไผเลยเด้อค่ะ ตัวตนของตัวมามี่เองนี่กะ เฮ็ดงานให้รัฐบาลเนาะเออ นะ เดี๋ยวไม่พูดดีกว่าเนาะอืมทุกคนถ้าเห็นคอมเมนต์หลายๆคนกะ ก็ดีใจนะดีใจที่ให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆค่ะเฮาก็ชาวนาคนหนึ่งเนาะเฮ็ดมาแต่อีพ่ออีแม่มันตื่นมาเอ้ยตั้งแต่เกิดมานะคะก็เฮ็ดนามาเอาค่ะทุกคนบ่เว้าดีกว่ามามีก็รู้สึก อืม เครียดอยู่ค่ะเครียดอยู่กะกะปรึกษาก็เว้าเขาแล้วเอออ่านเอาแต่อันดีๆหั่นล่ะเนาะกะค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเสียเวลาอันเดี๋ยวจังพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะนะคะขอบคุณทุกคนหลายๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณมากทุกคน